ยาสีฟันวันเดอร์สไมล์เสริมความมั่นใจทุกรอยยิ้ม
โอเด้พี่ชายเอ๋ย บุญน้องบ่เคย ถูกความฮักจริงหาเจอ เมื่อได้มาพบอายคอยส่งจดหมายผ่านสายตามาทุกข้อเสนอ คือทำให้ใจคิดหลายแทนน้อง แม่นอยู่บ่คำเว้า
ตายแล้วทำไมเวลาหายอยากเลยอ่ะทำไมไม่ดูสนุกอย่างนี้คะ
รายการดูมีความ
เวลาเวลามีเครื่องทรงนะโอ้โหองค์จะลงเลยอ่ะ
พวกเราเวลาถ้าถ้าไม่ใส่เครื่องนี่แหม
ชอบไหมชอบไหม
ชอบสิแม่เมื่อกี้ยังไม่จุใจเลยอ่ะ
อันนี้เป็นชุดของชาวลาวแต่จริงๆไทยกับลาวกับทางเหนือ
ใกล้
ใกล้ใกล้กันมากเลยเอามาปรับใส่กันได้อ่ะพี่สุชอบไหม
แต่ทำไมเราต้องแต่งเต็มขนาดนี้วันนี้พิเศษอะไรคุณแม่
พิเศษค่ะต้องบอกว่าที่เราแต่งชุดนี้เนี่ยมีเหตุผลค่ะเพราะว่าแม่ค้าที่จะมาเป็นแขกรับเชิญของเราเนี่ยเธอเป็นแม่ค้าสาวชาวเวียงจันทน์ถ้างั้นเปิดรายการก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
ผู้หญิงทำมาหากิน
วันนี้เอาให้หายคิดถึงกันไปเลยเพราะว่าแขกรับเชิญของเรามาจากเวียงจันทน์ค่ะขอต้อนรับคุณพิมพ์จันทร์นะคะจากร้านข้าวห่อใบบัวสูตรเวียงจันทน์จ้า สวัสดีค่ะ
สบายดีค่ะ ลำมาเลยค่ะแม่ลำมาเลย
ไปเลยไป
เอาสักรอบสักรอบอ่ะแม่ไปวงกลมไปวงกลม
มามาตามหนูมา เชิญแม่จ๋า สวัสดีค่ะ
เราคือผู้หญิงทำมาหากิน
มาจากเวียงจันทน์เนาะ
ค่ะมาจากเวียงจันทน์
มาเป็นสะใภ้ไทยนี่
ค่ะค่ะ
แต่งงานนานหรือยังคะ
แต่งงานมายี่สิบเจ็ดปีแล้วค่ะ
โดย
ยี่สิบเจ็ด
ค่ะยี่สิบเจ็ดปีแล้วจ้ะ
แต่ตอนแรกก็คือเข้ามาทำงานก่อน
ค่ะ
เข้ามาตั้งแต่อายุเท่าไหร่
สิบเจ็ดค่ะ
เป็นสาวละอ่อนเนาะ
พบรักกับสามีได้ยังไง
ก็คือสามีเนี่ยนะคะแกส่งปลาไปส่งที่ชัยนาทเพราะว่าหนูมาทำ
ทำงานอยู่ในเมืองไทย
ใช่ทำงานอยู่ในเมืองไทยค่ะตอนนั้นอยู่ชัยนาทก่อน
นครสวรรค์มันใกล้
มันใกล้กัน
แฟนนะของแม่พิมพ์เขาอยู่นครสวรรค์ส่วนตัวแม่พิมพ์อยู่ชัยนาท
ใกล้ๆกันแล้วไปพักกันแหมได้จังได
เพิ่นไปกินข้าวค่ะ
เจ๊
ไปกินข้าวกับพ่อกันนะคะ
กินข้าวเนี่ยกินข้าวเนี่ย
ไปทานข้าว
ไปทานข้าวค่ะไปทานข้าวก็เลยไปเจอกันค่ะไปทานข้าวก็เลยไปเจอกัน
เจอกัน กี่ครั้ง
ห้าครั้งค่ะ
ห้าครั้งในระยะเวลากี่เดือน
ก็แกจะไปเดือนละครั้งค่ะ
ไปเดือนละครั้งสี่ห้าเดือน
สี่ห้าเดือน
ให้บอกครั้งที่ห้าเนี่ยฝ่ายชายอ่ะขอแม่พิมพ์แต่งงานเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วแล้วเรายังไง
ก็ตกลงเลยค่ะ
ก็มันใช่อ่ะ
ตกลงเลยไม่
ใช่อ่ะ
ไม่ต้องเสียเวลา
ค่ะไม่เสียเวลามากมายเลย ตกลงเลย
แล้วคุณสามีก็ไปขอสู่
ใช่ค่ะ
ที่ที่เวียงจันทร์
ค่ะที่ลาวค่ะ
โอ้ดูสิ
ขอให้เกียรตินะ
ให้เกียรติค่ะให้เกียรติ
เออวันนี้เห็นเห็นคุณแม่บอกว่ามีสูตร
ข้าวห่อใบบัวเป็นสูตรของเวียงจันทร์
ใช่ค่ะเป็นสูตรของหนูเองค่ะ
โอ้มาจากนู้นเลย
ค่ะหนูก็สามีนะคะก็คิดค้นขึ้นมาสองคนข้าวห่อใบบัวสูตรเวียงจันทร์
จริงๆอาหารของเรากับของทางเวียงจันทร์
ก็ใกล้เคียง
เหมือนกันเหมือนกันเอ้าเด็กๆยกมา
โอ้คุณแม่
น่ากิน
หอมทะลุแมสเลยคุณแม่แล้วดูเครื่องเขาสิแน่นๆเลยนี่หนึ่งห่อมีอะไรบ้างแม่พิมพ์จ๋า
อ่าหนึ่งในหนึ่งห่อนะคะก็จะมีถึงเก้าอย่างค่ะก็คือข้าวโพดแล้วก็แครอทนะคะแล้วก็ถั่วลันเตานะคะแล้วแปะก๊วยค่ะไข่ไข่เค็มไข่แดงเค็มกุนเชียงเห็ดหอมหมูแดงค่ะ
โอ้โหเก้าอย่าง
ค่ะ
สมุนไพรทั้งนั้นเลยนะ
สมุนไพร
ก็คือห่อมาเสร็จสับอยู่ในใบนี้เรียบร้อย
แม่บอกว่าไอ้ใบบัวเนี่ยเนาะเวลามาห่ออาหารมันจะหอมห่อข้าวจะหอมใช่ไหม
แล้วนี่ห่อเท่าไหร่อย่างเงี้ย
โอ้ห่อละห้าสิบบาทค่ะ
ใส่เครื่องแน่น
เครื่องแน่นๆค่ะขา
พิมพ์จ๊ะหนูขายร้อยกว่ายังได้เลยนะ
ก็คือช่วงนี้มันเหมือนแบบว่าเศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีด้วยค่ะหนูก็เลย
อยากช่วย
อยากจะช่วยคนก็ขายแค่ห่อละห้าสิบบาท
หนึ่งห่อเนี่ยแม่พิมพ์ใส่น้ำจิ้ม
ใช่ค่ะ
มันเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดเหรอ
คล้ายๆซีฟู้ด
ค่ะมันก็คล้ายๆซีฟู้ดอะค่ะแต่หนูคิดค้นของหนูขึ้นมาเอง
สูตรเด็ดอยู่ที่
ค่ะสูตรเด็ดที่น้ำจิ้มค่ะก็คือ
อร่อยไหม
ก็คือต้องแซ่บๆอะค่ะสูตรของ
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
ชิมได้ไหม
ก็ต้องลองชิมด้วยของพี่เองค่ะลองชิมเลยค่ะ
จริงๆถ้ามันจะอร่อยจริงๆสูตรเด็ดมันอยู่ตรงไหนบ้างคะแม่พิมพ์ค่ะ
ของเราเนี่ยนะคะจะทำใหม่สด
ทุกห่อ
ทุกห่อจะต้องใหม่สดทุกห่อ
วันต่อวันเหรอคะ
ค่ะวันต่อวัน
ไม่ได้ไม่ได้ห่อเพื่อที่จะเอามาทิ้งไว้
ไม่ค่ะ ไม่ไม่ค่ะไม่ค่ะลูกค้ามานั่งปุ๊บสั่งเลยข้าวห่อบัวสามห่อสี่ห่อหนูก็ทำเลย
ก็ต้องรอ
รอ
ต้องรอ
ต้องรอ
นาทีถึงจะได้กิน
อ่าหลังประมาณสิบห้านาที
เห็นบอกว่าข้าวห่อใบบัวนี่นะคะของน้องพิมพ์นะยอดปังมากเลย
เลยค่ะ แบบ
เอาที่แบบเคยได้ออเดอร์แบบมากสุดเลยเท่าไหร่วันนั้นอะ
ห้าร้อยห่อค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมข้าวห่อใบบัวสูตรเวียงจันทร์ออเดอร์เขาปังจริงอะไรจริงเลยค่ะแถมน้ำหม่ำมากๆเลยเดี๋ยวพักให้แม่หายเขาลองลิ้มชิมรสชาติเต็มๆคำกันหน่อยเนาะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรื่องดีๆเด็ดๆยังรออยู่อีกเพียบ
สวัสดีครับผมคุณบอลจากลักษลิตนะครับวันนี้เป็นโอกาสดีที่ผมจะมาขอบคุณรายการผู้หญิงทำมาหากินหลังจากที่ผมไปออกรายการมาแล้วเนี่ยนะ feedback ปังมากๆแบบสุดๆเลยยอดขายในวันนั้นของเราเนี่ยเป็นแสนๆสุดๆเลยครับจนเราต้องบอกพนักงานว่าเฮ้ยตั้งสติก่อนเตรียมตัวใหม่นะครับแล้วก็สิ่งที่ได้กลับมาหลังจากนั้นอีกก็คือกลุ่มลูกค้าใน ไลน์ โอ เอ เนี่ยเพิ่มขึ้นอีกหลายพันคนเลยทีเดียวต้องขอบคุณรายการมากๆเลยนะครับที่ที่ให้โอกาสลักษลิตของเรานะครับขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับ
ถอยทันสิจ๊ะเธอ
โอเคดีไหม เอาก็ตามไม่ทันสิเออเออ
ทำอะไรกันไปทำงานเหรอ
ก็นี่ทำงานอยู่คุณแม่
แล้วยังไง
ทำอะไรกันทำอะไรกัน
ทำอะไรกัน
เอาโพสท่าให้เขาถ่ายรูป
เออจะถ่ายรูปไปทำอะไร
ดีไหมล่ะดีไหม
จะเป็นจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์
ดีไหมล่ะ
ดีไหม
ดีไหมล่ะ
จะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ฮะ
ดีไหมล่ะ
เป็นได้เหรอ
แล้วโพสเมื่อกี้ขายของไม่ได้หรอกจ้า
ถูกค่ะแล้วใครจะมาซื้อใครจะมากินของคุณ
นี่ดูตัวอย่าง
ยังไงอะจ๊ะ
แม่
มา
อ่ะเราสองคน
ดี
อะไรเดี๋ยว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 มันมันต้องขนาดนั้นเลยเหรอ
ขายของแม่ขายของ
ขายของเราสองคนก็ยังไม่ได้การจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์น่าจะไม่รอดด้วยท่าทางด้วยการไม่คุ้นชินแต่มีผู้หญิงคนหนึ่งต้องบอกเลยว่าเธอเก่งในเรื่องของการเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่มีอิทธิพลต่อผู้พบเห็นเป็นจำนวนมากก็คือการรีวิวที่ประสบความสำเร็จขอต้อนรับคุณแคทนะคะจากแบรนด์ Rich Gold Serum
โอ้โหสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เราคือผู้หญิงทำมาหากิน
ยังไม่ทันพูดเลยเห็นแค่ตัวเห็นแค่ผิวฉันก็อยากจะถามเขาแล้วว่าไปซื้อที่ไหน
เฮ้ยเราไปยืนใกล้น้องเขาหน่อยดีกว่า
ขอดูผลงานของน้องแคทได้ไหมคะที่เคยลงนี่นี่แหละอินฟลูเอนเซอร์ทำให้ผู้พบเห็นอยากทำตามใช่ไหมอันนี้เป็นคริสต์มาสที่สวยมากค่ะแคทขา
แล้วแต่ละท่าที่หนูโพสออกมาสวยหมดเลยอ่ะ
สอนหน่อยได้ไหมสอนหน่อยได้ไหม
สมมติเนี่ยสุนารีจะโพสถ่ายน้ำปลาร้าเอออ่ะพี่สุจ้างหนูมาเป็นอินฟลูเอนเซอร์น้ำปลาร้าของเขา
เป็นขวดน้ำปลาร้าหนูก็
โอ้เบา
ปลานิลค่ะปลานิลแดดเดียว
ปลานิลค่ะ
อ่า
แคทปลานิลค่ะ
ก็
สมมติหนูถือปลานิลของ
หนูก็ทำแบบหน้าตาแบบน่ากินน่ากิน
เออหน้าตาแบบน่ากินไม่ถึงปลานิลหรือหนูที่ไหน
แล้วเราก็ต้องถือแบบเชิญๆเนี่ยนะ
เป็นขวดเซรั่มนะลูกอ่ะลองดิ
อ่ะลองดูไหม
อันนี้นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่แบบเกี่ยวกับผิวหน้าเราก็ต้องเน้นเกี่ยวกับผิวหน้านิดนึงค่ะใกล้ๆหน้า
จับเขาน้ำมันแผ่วเบามากเลย
มันดูการแตะแล้วก็สวยงามไปหมดเลย
ร้านเล็บคุณแม่ร้านเล็บคุณแม่ลูก twenty nail อ่ะยังไงดีลูก
โอ้ยอ่ะโอ้ยอ่ะโอ้ย
คุณแม่พวกเราสี่คนกันนี่เนี่ย ดูปะล่ะ
พวกเราเหรอเออจะเป็นพวกเราใช่ไหม
หนูเราโชว์ขิงได้ไหม
อันนี้แค่ออเดิร์ฟ
ออเดิร์ฟ
แค่เรียกเบาๆน้ำย่อยลองคุยงานหลักไหมเดี๋ยวเรานั่งคุยกันเป็นเรื่องเป็นราวเชิญน้องแคทค่ะ
ตรงนี้คือสินค้าที่ตัวน้องแคทเองเป็นเจ้าของแบรนด์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มันคืออะไรคะลูก
ริสโกเซรั่ม
ริสโก
ริสโก
ริชแปลว่ารวยอะ
ร่ำรวยทองคำ
แต่ว่าดูในส่วนผสมดูในขวดเนี่ยถ้าที่พี่ตั๊กเห็นเนี่ยนะหรือทุกคนเห็นเนี่ยเออเหมือนมันมีส่วนผสมของทองอยู่ในนั้นเลยเนาะ
ส่วนผสมหลักๆ เราก็คือทองคำค่ะ เราใช้ทองคำแท้เลยค่ะ ตัวทองคำอะค่ะหลักๆ มันก็ช่วยลดเลือนฝ้ากระแล้วก็ริ้วรอยค่ะ ตื้นๆให้ผิวตึงกระชับ
จริงๆ หนูเริ่มมาเป็นเจ้าของแบรนด์ได้ยังไง เพราะเมื่อกี้เราคุยเรื่องของการเป็นอินฟลูเอนเซอร์เนาะ
ค่ะ
หนูทำอะไรมาก่อนเป็นลำดับกว่าจะมาปั้นแบรนด์เป็นของตัวเอง
ค่ะตอนแรกนะคะแคทก็ทำงานประจำค่ะเป็นพนักงานบัญชีทั่วไปเนี่ยค่ะรับฟรีแลนซ์ด้วยนะคะเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะคะซึ่งทำงานจนไม่มีเวลาที่จะดูแลตัวเองเลยจนมาถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยค่ะจนแคทคิดว่าแบบแคทปล่อยตัวเกินไปแล้วแบบ
ปล่อยขนาดไหน
ผิวหน้าเหมือนมีฝ้าบางๆอะค่ะมีกระอะไรพวกนี้ค่ะ
แต่ได้ข่าวบอกว่าตัวน้องแคทเองเนี่ยเป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายใช่ไหมลูก
เสียความทรงตัวไปเลยค่ะตอนนั้นน้อยมากแล้วคิดว่าเออเราเราก็ต้องพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นเราต้องเราต้องพัฒนาตัวเองเราต้องสวยให้ได้วันหนึ่งเราจะเดินแบบเชิดๆได้เลย
ตอนนั้นตอนนั้นทำแบรนด์หรือยัง
ตอนนั้นยังไม่ทำแบรนด์แคทก็เลยได้มีโอกาสค่ะรู้จักกับรุ่นพี่คนหนึ่งค่ะที่เขาเปิดเกี่ยวกับโรงงานสกินแคร์ค่ะแล้วก็ได้พูดคุยเกี่ยวกับสารสกัดต่างๆอะค่ะแคทก็เลยถามว่าพี่คะตัวไหนที่สามารถหนูใช้ได้บ้างคะหนูผิวแพ้ง่ายมากเลยนะคะพี่เขาก็เลยแบบแนะนำนะคะอยู่สักระยะหนึ่งอะค่ะก็ส่งตัว tester อะค่ะมาให้หนู test ให้หนูลองใช้ค่ะเพราะเราโดนแดดเยอะค่ะเลยทำริดโกเซรั่มตัวนี้นะคะออกมาเพื่อให้ช่วยลดเลือนฝ้ากระนะคะที่เกิดจากแสงแดดเป็นหลักเลยค่ะและสำหรับคนที่ผิวหน้าหมองคล้ำจากแสงแดดก็สามารถใช้ตัวนี้ได้นะคะจะช่วยให้ผิวแลดูกระจ่างใสขึ้นค่ะผิวนุ่มชุ่มชื่นไม่แห้งกร้านนะคะรวมถึงพวกริ้วรอยต่างๆจะแลดูตื้นขึ้นด้วยค่ะ
อืมค่อยๆลบเลือนลงไปเนาะ
งั้นแสดงว่าคนที่กำลังเริ่มเกิดปัญหาเอาตั้งแต่เล็กๆนะคุณผู้ชมใช้อย่างต่อเนื่องมันจะแลดูจางลงมันจะทำให้ผิวนั้นเนี่ยแลดูกระจ่างใสขึ้น แล้วในนั้นเนี่ยมีส่วนผสมอะไรบ้าง
ของ ไหม
หลักๆเลยนะคะเป็นส่วนผสมเกี่ยวกับตัวทองคำนะคะวิตามิน บี สาม ค่ะแล้วก็ในส่วนของไฮยาลูโรนิกนะคะที่ช่วยให้ผิวนุ่มชุ่มชื่นค่ะ
กลิ่นกลิ่นดีจังเลยอ่ะบีบออกมาได้กลิ่นเลยอ่ะ
ค่ะส่วนตัว
ใส่ตัวทองคำลงไป
ใช่ค่ะตัวโซเซรั่มนะคะหยดไปมันจะไม่ซึมเข้าสู่ผิวทันทีนะคะเพราะเราไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ค่ะก็คือเรานวดนวดเข้าสู่ผิวแล้วก็จะไม่รู้สึกระคายเคืองค่ะ
ไม่ระคายเคืองไม่แพ้
ไม่แพ้
รู้สึกเย็นเย็นผิวไหมคะ
ชุ่มชื้นดี
รู้สึกเย็นผิวไหมคะน้อง
เย็น
ค่ะมันชุ่มชื่นดีเนาะ
ใช่
ไม่มันด้วยอ่ะไม่เหนอะหนะ
ทาตอนไหนบ้างคะน้องแคทค่ะ
ตัวนี้นะคะสามารถใช้ทาได้ทั้งทั้งตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนเลยนะคะ
ก่อนแต่งหน้าเนาะ
ใช่ค่ะอันนี้จะทำให้เครื่องสำอางเราติดทนด้วยนะคะและแคทขอแนะนำนิดนึงนะคะหลังจากทาเซรั่มของเราแล้วนะคะอย่าลืมที่จะทากันแดดเพื่อที่จะบำรุงผิวด้วยนะคะ
ความแตกต่างค่ะอันนี้หนูใช้อันนี้หนูไม่ใช้
โอ้
เห็นไหมอันนี้มันจะผ่องเลยเนาะ
ฝั่งนี้ชุ่มฉ่ำใช่
ดู
ชุ่มชื้น
ใช่ใช่ดูใสเลยค่ะพี่สุขาอีกด้านหนึ่งจะดูใส
อีกข้างดูเหมือน
ดูมันผ่อง
ต้นไม้แห้งแล้งไม่ได้รับน้ำมามันสามปี
น้องแคทแล้วลูกค้าที่เขาบอกว่าไปใช้แล้วเรามี feedback กลับมายังไงบ้าง
ตอนนี้ feedback ลูกค้าดีมากๆนะคะผิวดีขึ้นค่ะผลลัพธ์ที่ดีขึ้นแล้วก็ต่างมาซื้อซ้ำค่ะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ
มีผสมทองด้วยมันแพงไหมคะน้องแพทจ๋า
ไม่แพงเลยค่ะ แคทก็ตั้งใจไว้ว่าจะทำยังไงก็ได้ ให้ทุกคนสามารถจับต้องได้ ในราคาที่จับต้องได้ แล้วก็เห็นผลที่ดี แล้วก็สินค้ามีคุณภาพค่ะ แคทก็เลยนี่ค่ะทำเป็นซิลิโก
น้องบอกไม่แพงอ่ะ
โอ้ไม่แพงก็จัดสิคะโปรหนักๆเลยนะจ๊ะ
ได้ค่ะโปรโมชั่นหนักๆของเราในวันนี้เลยนะคะ แคทนำมาฝากสำหรับแฟนๆรายการผู้หญิงทำมาหากินโดยเฉพาะเลยค่ะ ปกตินะคะซื้อเซรั่มสามขวดนะคะ ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ วันนี้นะคะแคทจัดโปรโมชั่นสำหรับรายการนะคะ เปิดตัวเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแคท
สามขวดค่ะราคาหนึ่งร้อย บาทค่ะ
โอ้โห
มารายการผู้หญิงทำมาหากินอย่าขาดทุนกลับไปนะลูก
ไม่เป็นไรค่ะ เพราะอยากให้ทุกคนได้ลองใช้ค่ะ
ฟังให้ดีๆ
ฟังไม่ผิดนะ
ฟังผิดนะ นี่คือการเปิดโปรที่นี่ที่แรกครั้งแรกสำหรับแบรนด์ Rich Go นะคะ เพราะฉะนั้นฟังน้องแคทให้ดีๆ เงินหนึ่งร้อยบาทของคุณทำอะไรได้บ้างมาจัด
เงินหนึ่งร้อยบาทได้เซรั่มนะคะสามขวดเลยค่ะ ให้ไปทดลองใช้ได้ยาวๆ หนึ่งถึงสอง เดือนเลยค่ะ แต่แคทขอค่าจัดส่งนิดนึงนะคะ มีค่าจัดส่งแค่ หกสิบห้า บาทนะคะ แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ ไม่บวกเพิ่มใน หกสิบห้า บาท
ให้เขาเถอะให้เขาเถอะค่าจัดส่ง
หกสิบห้าบาทเอง
ใช่ก็เท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบห้า บาทแต่คุณได้ไปทั้งหมด สาม ขวดติดต่อได้ที่ไหน
ค่ะ สามารถนะคะสั่งซื้อได้ผ่าน ไลน์ แอท อาร์ ดอท ซีรั่ม นะคะ หรือสามารถสแกน คิว อาร์ code ได้ทางหน้าจอได้เลยค่ะ หรือสั่งซื้อทางผ่าน Facebook นะคะ ในเพจ Risco Serum เพจหลักบริษัทค่ะ ทักสั่งซื้อทางแชทกับแอดมินได้เลยนะคะ จะมีพี่ๆทีมงานนะคะ คอยให้คำปรึกษานะคะ แล้วก็คอยตอบเกี่ยวกับปัญหาผิวต่างๆของคุณลูกค้าค่ะ หรือถ้าใครไม่สะดวกในการพิมพ์นะคะ สามารถโทรได้ที่เบอร์นะคะ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ สอง เก้า เก้า สอง เก้า เก้า ได้เลยค่ะ
โอ้โห เอาไปขายได้เลยนะ
อย่าซื้อไว้คนเดียวซื้อไปขายต่อหรือไม่ก็ซื้อแจก
โอ้ไปขาย
เออ
ไม่เอาถ้าเป็นหนูหนูไม่เอาแค่ร้อยเดียวหรอกซื้อ
เอาสามารถสั่งซื้อได้ที่ไหนน้องแคทอีกทีลูก
ค่ะสามารถสั่งซื้อได้นะคะผ่าน ไลน์ แอท อาร์ ดอท ซีรั่ม นะคะหรือสแกน คิว อาร์ code ได้ผ่านทางหน้าจอได้เลยค่ะหรือสั่งซื้อทางผ่าน Facebook นะคะเพจ Risco Serum เพจหลักบริษัทค่ะหรือนะคะจะสามารถสั่งซื้อได้ที่เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ สอง เก้า เก้า สอง เก้า เก้า ได้เลยค่ะ
นี่
ง่ายๆ
วันนี้ต้องขอบคุณ Rich Go มากๆที่เอาโปรดีๆมาให้ในรายการผู้หญิงทำมาหากินและขอบคุณอินฟลูเอนเซอร์สาวสวยของเราน้องแคทค่ะ
ขอบคุณค่ะ ช่วงหน้าช่วงหน้าขอพักแป๊บเดี๋ยวมาเจอกันนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ป้อมค่ะ
ขวัญค่ะ
เราสองคนเป็นเจ้าของร้านโมจิราเมงค่ะก่อนอื่นเลยนะคะเราต้องขอขอบคุณทางรายการนะคะที่ให้เกียรติมาถ่ายทำรายการที่ร้านของเราค่ะยังไม่ทันจบรายการเลยพอเบอร์ของพี่ขวัญขึ้นมานะคนโทรเข้ามารับสายกันไม่ทันเลยค่ะแล้วก็มาลูกมาลูกค้ามาทอยกันหน้าร้านเต็มเลยค่ะ
ใช่แล้ว
ออเดอร์ปังมากๆตอนนี้คือยอดขายของเราก็อัพขึ้นมาเยอะมากเลยค่ะขอบพระคุณค่ะ
ข้าวห่อใบบัวนี่นะคะของน้องพิมพ์นะยอดปังมากเลย
อืม
แบบเอาที่แบบเคยได้ออเดอร์แบบมากสุดเลยเท่าไหร่วันนั้นอะ
ห้าร้อยห่อค่ะ ห้าร้อยห่อ
ห่อกันมือเป็นระวิงเลยนะแม่นะ
ก็ได้ลูกสาวช่วยค่ะลูกสาวเรียนจบมาแกยังไม่มีงานทำก็มาช่วยกันสามคนแม่ลูกอะไรเงี้ยก็มาช่วยกันธุรกิจครอบครัว
เป็นไงคะ
ค่ะ
อร่อยมากคุณแม่เคยกินมาเยอะแล้วนะอันเนี้ย ข้าวเขาร่วน แล้วก็มาได้ texture ของพวกเนี้ยค่ะสมุนไพรต่างๆที่ใส่มา
แล้วส่วนของหนูนะคะสูตรเด็ดของหนูก็คือหนูจะใช้ใบบัวแห้ง
อ๋อ
เพราะว่าใบบัวแห้งเนี่ยมันจะไม่ขมมันจะได้ความหอมตลบอบอวนอยู่ในนั้นค่ะ แล้วก็ส่วนข้าวหนูเนี่ยก็คือใส่ขิงกับกระเทียมเจียวให้หอมแล้วก็นำไปในข้าวเม็ดข้าวก็จะเงาวับ สูตรของหนูนะคะ
นี่
ค่ะมันจะเป็น
ของเขา
สูตรเวียงจันทร์
ค่ะ
เขาไงสูตรของ
มันเป็นสูตรของหนู
การที่จะทำอาหารกับใบบัวเราเห็นมาเยอะแต่แค่เราไม่รู้ว่าเบื้องหลังของการที่จะทำใบบัวให้อร่อยให้หอมอ่ะก็คือแม่บอกต้องทำจากอันแห้ง
เพราะว่าใบบัวใบบัวสดเนี่ยยางมันเยอะค่ะ
อ๋
ยางมันเยอะมันมานึ่งแล้วรสชาติมันจะเสีย รสชาติมันจะเสียค่ะเพราะว่ามันขม
แต่มันกรอบอ่ะมันกรอบทำไง
ก็หนูมีกรรมวิธีการทำค่ะก็คือหนูอะนำใบบัวเนี่ยแช่ไปในน้ำให้มันให้มันความมีความชุ่มชื้นค่ะให้มันนิ่มแล้วหนูก็นำไปนึ่ง นึ่งประมาณหลังจากน้ำเดือดแล้วอะนึ่งประมาณสองนาทีก็ใช้ได้เลยค่ะ
อ๋ออย่านานอย่านาน
ไม่นานค่ะ
แล้วไปรับใบบัวมาจากไหนจ๊ะ
สามีหนูเนี่ยหลังจากแกเพาะปลาแล้วเนี่ยแกก็เด็ดใบบัวมาตาก
ใบบัวนี่ไปเก็บมาจากไหนบึง
ในบึงบรเพชรค่ะในบึงบรเพชรเลย
ไม่ห่วงบัวแล้วก็ไม่กลัวเทค่ะ
ให้คาบไปเลยค่ะ
ไม่ใช่แค่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไอ้โขงด้วยนะ
ค่ะ
ไอ้เข้ไอ้โขงเหรอ
มันเหมือนกับแบบว่าอาชีพอะเนาะพี่เนาะเราทำยังไงที่จะมีรายได้เสริมต่อยอดเราก็เออหลังจากว่างเพาะปลาหกเดือนแล้วเราทำยังไงถึงจะมีรายได้ขึ้นมาใช่ค่ะขายพันปลาด้วยแล้วมันจะว่างหกเดือนแล้วแกก็ไปเด็ดใบบัวเนี่ยมาตากให้หนูมาทำข้าวห่อใบบัวที่ร้านนี่แหละ
ที่ร้านมีเมนูอะไรบ้างนอกจากข้าวห่อข้าวห่อใบบัว
โอ้มีเยอะนะคะหนูหนูก็พยายามทำขึ้นมาอย่างเช่นปลาทับทิม
อ๋อทับทิม
สองแผ่นดินนะคะน่ะ
สองแผ่นดิน
ใช่ค่ะชื่อเขาปลาทับทิมสองแผ่นดิน
ชื่อเก๋
นึกว่านาง
ค่ะค่ะแล้วก็ส่วนอันนี้ก็คือปลาทับทิมทอดกระเทียมพริกไทยค่ะแล้วก็อันนี้ก็คือต้มรากบัวสวรรค์
ว้าว
อันนี้ข้าวมันไก่สูตรเด็ด
สูตรเด็ดของแม่พิมพ์
ลองลองลองชิมนะคะลองชิมดูที่ร้านก็มีหลายเมนูนะคะ
มี
มีหลายเมนูค่ะ
แต่ที่เด็ดไปกว่านั้นใบบัวของเขาเนี่ย ส่งขายต่างประเทศด้วย
ใช่ค่ะส่งขายต่างประเทศด้วยค่ะอีหลีค่ะ
ปปปปปสปปลาว
ค่ะ
ที่ไหนบ้างคะ
ไต้หวันฮ่องกงจีนแล้วก็สิงคโปร์ค่ะ
เขาซื้อไปทำอะไร
เขาก็ไปทำข้าวค่ะทำข้าวบ้าจ่างห่อข้าวใบบัวแล้วก็ไปพวกห่อพวกอ่าพวกอาหารต่างๆค่ะตามภัตตาคารอะไรเงี้ย
ใช้พวกห่อใบบัวเยอะ
ใช่ค่ะมันจะเก็บได้ประมาณ แปดถึงเก้า เดือนนะคะเพราะว่ามันแห้งไม่ไม่ค่ะคือตากสามแดดแล้วค่ะ
โอ้เขามีวิธีของเขา
งั้
นแม่พิมพ์ข้าวห่อใบบัวเกิดจากอาชีพที่สามีเก็บใบบัว
ใช่ค่ะ
แล้วเอามาทำเป็นเมนูขายต่อยอด
ใช่ค่ะ
ฉลาดมากพี่ชูตอนที่แม่พิมพ์ทำสูตรเป็นข้าวห่อใบบัวครั้งแรกอ่ะมันขายดีคนชอบติดใจตั้งแต่ครั้งแรกเลยไหมจ๊ะ
มันก็จะมีอุปสรรคมั่งนะคะครั้งแรกเลยอ่ะก็คือหนูจะทำมาเนี่ยท้อถอยเหมือนกันเพราะว่ากว่าหนูจะมาจับจุดถูกอ่ะก็คือหนูหุงข้าวเละมั่งอะไรมั่งอย่างเงี้ยกว่าหนูจะรู้สูตรอ่ะนั่นแหละหนูลองถูกมามาจน
นานแล้วนานไหมน้อง
สามเดือน
สามเดือน
ก็นานอยู่นะ
ค่ะ
จนจะเลิกขาย
ใช่ค่ะจนจะเลิกขายแล้วค่ะแต่มาคิดอีกทีนึงเราจะท้อไม่ได้เราต้องหากินเราต้องสู้ลูกผู้หญิงต้องสู้
ร้านอยู่ตรงไหนอะ
ร้านก็อยู่นครสวรรค์นะคะแต่ว่ามันจะจากเมืองนครสวรรค์ไปที่เกียงไกรอะประมาณสิบสองกิโลนครสวรรค์ชุมแสงค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อชุมแสง
ไปเส้นชุมแสง
ใช่ไปเส้นชุมแสงค่ะไปเส้นชุมแสงร้านพิมพ์จันทร์ข้าวมันไก่
แล้วช่วงโควิดกระทบไหม
กระทบค่ะลูกค้าใช่เขาก็หยุดเดินทางเขาก็กลัวอะไรอย่างเงี้ยโทรสั่งก็มีค่ะ
เพราะว่ามานั่งกิน
ใช่มานั่งกินไม่ได้โทรสั่งแล้วก็ลูกสาวมารับมั่งแล้วก็ลูกสาวไปส่งมั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ให้
แล้วต่างประเทศยังสั่งไหมคะช่วงโควิดเขาสั่ง
สั่งสั่งค่ะหนูว่าบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้
ที่ไหน
บนบนหลวงปู่หลวงปู่กิ้งที่วัดเกียงไกรเหนือแล้วก็เจ้าแม่หมอนทอง
คือต้องบอกว่าเจ้าแม่หมอนทองแล้วก็หลวงพ่อกลิ้งเนี่ยเป็นเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่เป็นหลวงพ่อที่คนนครสวรรค์นับถือ
ค่ะเราก็ไปบนเขาบนหลวงปู่ขอขอท่านว่าเออทำยังไงถึงจะขายใบบัวให้หมดภายในเดือนนี้เนาะก็กลัวโควิดหนักใช่ไหมเราเราก็กลัวเงินเราไปจมกลัวจะขายไม่ได้ก็ไปบนหลวงปู่
เป็นที่พึ่งทางใจ
ใช่เป็นที่พึ่งทางใจ
ค่ะแล้วได้เลยใช่ไหม
ได้ค่ะหนูไปบนหลวงปู่ไว้หลวงปู่กิ้งอ่ะถ้าหนูขายใบบัวหมดภายในตันในเดือนเนี้ยหนูจะเอาข้าวมันไก่เนี่ยไปถวายหนึ่งร้อยห่อ
แล้วประสบความสำเร็จไหม
ประสบความสำเร็จค่ะ
ถวายไปยัง
หนูถวายแล้วเรียบร้อยค่ะ
หลวงปู่กิ้งหลวงปู่กิ้งคงบอกว่าขอเป็นข้าวมันไก่ได้บ้างไหมขอข้าวห่อใบบัวได้ไหมท่านคงเบื่อแล้วเป็นห่อร้อยห่อ
หนูก็ไปนึ่งไปถวายนะคะแบบสมมติว่าหนูบนอะไรไว้อย่างสมมติว่าเออวันนี้หนูขอให้ขายดีนะปังๆนะร้อยห่ออะไรเงี้ยอ่าหนูขายได้ร้อยห่อหนูก็เอาข้าวห่อใบบัวนึ่งไปถวายท่านค่ะ
ในทุกพื้นที่จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สำหรับคนในพื้นที่ศรัทธาคนนอกพื้นที่ถ้ารู้เรื่องราวก็สามารถที่จะแวะไปกราบไหว้ขอพรหรือสถานที่ตรงไหนที่บนได้ก็ก็ทุกคนก็ยินดีต้อนรับอ่ะ
เป็นที่พึ่งทางใจคุณแม่
อ้วนเมื่อกี้ชิมไปแล้วบอก
ไม่ได้บอกรสชาติเลย
ต้องบอกเลยนะว่าไม่ผิดหวังเลยคือมันร่วนแต่มันมีความนิ่มอยู่มันไม่แข็งอร่อยมากไม่พิมพ์ขาและโดยเฉพาะน้ำจิ้มนะรสชาติสุดยอดเลยอร่อยมาก
ผ่านมานครสวรรค์แวะไปอุดหนุนพี่พิมพ์นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ร้านร้านตั้งอยู่ตรงไหนอ่าอ่าพี่พิมพ์บอกเลย
ร้านนะคะก็อยู่ที่อยู่ริมถนนเส้น นครสวรรค์ชุมแสงนะคะถ้าใครผ่านไปผ่านมาก็แวะอุดหนุนได้นะคะแม่ค้าเป็นกันเองมากๆค่ะ มีค่ะเบอร์โทรมีนะคะศูนย์ เก้า ห้านะคะแปด หก เก้า ศูนย์ สี่ สาม เก้านะคะขอบขอบพระคุณมากค่ะก่อนอื่นนะคะก็ขอขอบคุณคนนครสวรรค์ทุกท่านทุกคนเลยนะคะที่อุดหนุนข้าวห่อใบบัวหนู
ใครที่ผ่านไปแถวนครสวรรค์นะพี่สุเนาะแวะไปอุดหนุนได้เราขึ้นหมายเลขโทรศัพท์แล้วก็รายละเอียดถนนเส้นไหนอะไรอย่างเงี้ย
เส้นสายนครสวรรค์ชุมแสง
ของอร่อยนะคะแล้วก็วัตถุที่ใช้คือวัตถุที่ใช้ของดีมากแล้วก็ราคาไม่แพงด้วย
ใช่แล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณแม่พิมพ์ข้าวห่อใบบัวสูตรเวียงจันทน์ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แม่พิมพ์จ๋า
ค่ะ
ก่อนจากลา อยากฟังคำคมไหม
ฟังฟังฟัง
ต้องฟังนะ
ถ้าไม่ฟังเดี๋ยวมันไม่จบ
ไม่ได้เดี๋ยวจบไม่ลงนะคะ เล่นหุ้นนะไม่ใช่ทางหนูหรอกแต่ถ้าสามตัวล่างน่ะก็จัดมาเด็ก จัดมาเด็ก
แม่พิมพ์เล่นไหมแม่พิมพ์เล่นไหม
ไม่ ไม่ไม่ไม่
อยากเลือดสูบฉีดไหมล่ะ
บอกหน่อยสิ
ตอนนี้บอกบอกเขาสักหน่อยดิเล่า
เอาบอกสิ
บอกอะไรเราช่วงนี้เจ้าแม่ไม่เคยไหว
จะดวงดีมั่งบอกหน่อยเถอะจะได้มีทุนไปตั้ง ร้านให้สวยๆ
ทำมาหากินดีกว่าจ้ะ
ใช่
ทำมาหากินดีกว่านะ
รายการ
สืบประวัติกันสิถ้าอยากจะเล่นนะ
เชิญที่สุดค่ะ
ค่ะวันนี้เวลาหมดแล้วนะคะไว้เจอกันใหม่นะคะจันทร์ถึงศุกร์นะคะบ่ายสองโมงค่ะช่องวันค่ะลาไปก่อนค่ะ
คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใครถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ